ดาร์วิน นูเญซ กองหน้านักสู้ผู้ได้ใจแฟนหงส์ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการขุดกระแสแล้ววันนี้อยู่กับผมต้น VR ครับ ในโลกฟุตบอลนะครับที่เต็มไปด้วยสตาร์ครับที่มีทั้งฝีเท้าแล้วก็ชื่อเสียงนะครับบางครั้งเองก็ยังมีพื้นที่เล็กๆครับสำหรับนักเตะที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่ว่าใจนั้นใหญ่กว่าตัวครับโดยหนึ่งในนั้นนั่นก็คือดาร์วิน กาเบรียล นูเนส ลิเบโลครับกองหน้าชาวอุรุกวัยนะครับที่แม้จะยังไม่ได้ระเบิดฟอร์มเปรี้ยงกับลิเวอร์พูลแต่ก็ได้ใจแฟนบอลไปเต็มๆครับเดี๋ยววันนี้ขุดกระแสนะครับจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับเขาให้มากขึ้นกันครับสำหรับดาร์วินนะครับเกิดในครอบครัวที่ยากจนในเมืองอาร์ติกัสครับพ่อเป็นคนงานก่อสร้างส่วนแม่นั้นก็รับจ้างเก็บขวดขายครับรายได้ไม่มากพอที่จะซื้อรองเท้าสตั๊ดใหม่ด้วยซ้ำครับแต่เพียงพอให้เขานั้นมีหัวใจที่แข็งแกร่งครับ แรงบันดาลใจของเขานะครับมาจากพี่ชายที่ต้องเลิกเล่นฟุตบอลเพราะว่าอาการบาดเจ็บครับนั่นทำให้ดาร์วินนั้นมุ่งมั่นที่จะทำตามความฝันให้สำเร็จแทนครับดาร์วินเริ่มต้นอาชีพกับสโมสรเปยารองนะครับก่อนที่จะประสบปัญหาการบาดเจ็บหนักที่หัวเข่าจนเกือบแขวนสตั๊ดตั้งแต่อายุยังน้อยครับแต่เขานั้นก็กลับมาลงสนามได้ในปี 2017 ครับจากนั้นเขาก็ย้ายมาเล่นในยุโรปกับอัลเมเรียในสเปนนะครับและโชว์ฟอร์มดีจนเบนฟิก้าคว้าตัวไปร่วมทีมในปี 2020 ด้วยค่าตัวสถิติของสโมสรเลยนะครับ ในฤดูกาล 2021-22 ครับเขายิงไป 34 ประตูให้เบนฟิก้าจนลิเวอร์พูลตัดสินใจดึงตัวไปร่วมทีมในปี 2022 นูเนสนะครับไม่ใช่กองหน้าที่จบสกอร์เฉียบคมทุกนัดครับไม่ใช่นักเตะที่เทคนิคแพรวๆแบบเมสซี่หรือว่าเนย์มาร์ครับแต่สิ่งที่แฟนบอลเห็นจากเขานั้นคือความมุ่งมั่นความเร็วพละกำลังและการวิ่งไม่มีหมดตลอด 90 นาทีครับเขามีสไตล์การเล่นแบบพลังดิบนะครับวิ่งทะลุแนวรับจากแนวลึกยิงได้ทั้งเท้าซ้ายและพัฒนาเท้าขวาอย่างต่อเนื่องครับหลายคนเปรียบเทียบเขากับเอดิสันคาวานี่รุ่นพี่ร่วมชาติเลยนะครับ และแม้เขาเองนะครับจะถูกวิจารณ์อย่างหนักในช่วงแรกๆแต่ก็ไม่มีใครปฏิเสธว่าเขานั้นวิ่งเพื่อทีมทุกครั้งที่ลงสนามครับล่าสุดนะครับจากรายงานของหลายๆสื่อก็ได้มีการเปิดเผยว่าดาร์วิน นูเนสนั้นได้ร่วมทีมจากซาอุดิอาระเบียอย่างอัลฮิลาลนะครับโดยค่าตัวก็จะลดลงต่างจากตอนที่ย้ายมาในแอนฟิลด์ช่วงแรกนะครับแม้จะไม่ใช่การจากลาด้วยถ้วยรางวัลมากมายครับแต่แฟนหงส์จำนวนไม่น้อยก็รู้สึกเสียดายนะครับเพราะคือนักเตะที่พยายามมากที่สุดคนหนึ่งเท่าที่ทีมจะเคยมีมาครับเขาเองอาจจะไม่ใช่นักเตะที่ดีที่สุดนะครับแต่เขาคือนักเตะที่มีหัวใจใหญ่ที่สุดขอบคุณสำหรับทุกวินาทีในแอนฟิลด์ดาร์วิน นูเนส สำหรับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับดาร์วิน นูนเญซนะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสุดท้ายนี้ครับฝากทุกท่านกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน90นาทีด้วยนะครับเพราะฟุตบอลเป็นเรื่องของ90นาที